ช่วย
ยื่นมือไปช่วย ฉันเข้าใจแล้ว ประธานโจ คุณสะดวกยื่นมือของคุณออกมาหน่อยได้ไหมคะ
คือนี่เธอ
มองฉัน
ทำอะไร
ควาควาทุกคนเลิกงานหมดแล้วเธอยังอยู่ทำอะไร
ประธานโจก็ยังอยู่นี่คะ
เขาไม่เหมือนกัน ปกติเขาชอบทำโอที เขาบอกกลางคืนค่อนข้างเงียบทำให้เขาทำงานได้ดี บางครั้งถึงเที่ยงคืน บางครั้งเย็นสว่าง ฉันก็ทำบ่อยนะ แต่อดนอนสู้เขาไม่ไหว
เป็นอะไร
เปล่าค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ประธานโจ